รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพจันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเรามีนัดกันที่นี่นะครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปนะครับคุณฟังครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยง่ายๆนะครับและก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยจะได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรับฟังรายการวิทยุและก็ชมรายการทีวีของเรานะครับและอย่าลืมนะครับย้อนกลับไปตรวจสอบรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู ที แคร์ ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยู ที แคร์ ยู ดอท คอม เชิญได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับหากการอยู่คนละประเทศทำให้คุณรู้สึกห่างไกลจากคนที่คุณห่วงใยและแล้วก็เพียงแค่คุณมีบัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศ แคทโฟเน็ต ก็สามารถโทรติดต่อหาคนที่คุณรักได้กว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกด้วยอัตราค่าใช้บริการสุดประหยัดเริ่มต้นเพียงนาทีละหนึ่งบาทเรียกเข้าระบบฟรีพร้อมคุณภาพเสียงที่คมชัดไกลแค่ไหนก็รู้สึกเหมือนอยู่ใกล้กันช่วยให้คุณถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆให้กับคนที่คุณรักและห่วงใยได้อย่างเต็มที่บัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศ แคทโฟเน็ต บัตรเดียวคุ้มค่าใช้งานได้ทั่วโลกหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Tesco Lotus Big C Family Mart ไปรษณีย์ไทย ยู Top Up ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงเทพกรุงไทยและกรุงศรีอยุธยาและ Cat Shop ทุกสาขาเชิญได้เลยนะครับทางเลือกในการลงทุนช่วงนี้มีเยอะครับแล้วก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยอย่างบลจ.กรุงไทยชวนลงทุน เค แทม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ โดยสามารถชำระผ่านบัตรเครดิต เค ที ซี ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็ไม่พลาดจังหวะการลงทุนลงทุน เค แทม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กับช่องทางออนไลน์สะดวกแค่ปลายนิ้วโดยสามารถชำระผ่านบัตรเครดิต เค ที ซี ลงทุน เค แทม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคมนี้รับเงินคืน หนึ่งร้อย บาทเข้ากองทุน เค ที Plus เมื่อมียอดลงทุนสุทธิทุกๆ ห้าหมื่น บาทนะครับสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ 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 สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แล้วกด เก้า ต่างจังหวัดโทรฟรีนะครับ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า ห้า เก้า สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค แทม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แคมเปญสุดคุ้มแห่งยุคตามคำเรียกร้อง กลับมาอีกครั้งซัสโก้ใจดีๆ เติม ห้าร้อย ลุ้น ห้า ล้าน สถานีบริการน้ำมันซัสโก้คืนกำไรแก่ลูกค้าทั่วประเทศอีกครั้ง รับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยแคมเปญโปรโมชั่นสุดคุ้ม กลับมาอีกครั้งซัสโก้ใจดีๆ เติม ห้าร้อย ลุ้น ห้า ล้านนะครับโดยกติกาง่ายๆ เพียงเติมน้ำมันที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ครบ ห้าร้อย บาท รับฟรีคูปองชิงโชค หนึ่ง ใบ เขียนชื่อที่อยู่บนคูปองส่งชิงโชครางวัลต่างๆ ลงกล่องรับชิ้นส่วนณสถานีบริการน้ำมันซัสโก้ สาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับ รางวัลที่หนึ่ง รถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น เอ็กซ์ วัน รางวัลที่สอง เป็นรถกระบะ Toyota Revo รางวัลที่สาม เป็นรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha รุ่น Fino นะครับและก็ยังมีรางวัลปลอบใจเป็นบัตรเติมน้ำมันซัสโก้มูลค่า สองพัน บาทนะครับ รวมรางวัลทั้งสิ้น สองร้อย กว่ารางวัล รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับคุณผู้ฟังครับ บลจ.กรุงศรีเสนอการลงทุนใน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ เตรียมตัวรับเต็มๆเมื่อลงทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กับบลจ.กรุงศรี รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี โดยโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีและโปรโมชั่นพิเศษ เมื่อลงทุนระหว่างวันที่ ห้า มกราคมตั้งแต่ต้นปี จนถึง สามสิบ ธันวาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงศรี ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงศรี แอสเซท ดอท คอม เชิญเลยนะครับ มาถึงช่วงนี้ครับ ไปติดตามไฮไลท์อีกช่วงหนึ่งจากรายการทีวีเป็นเงินเป็นทอง ที่ผมนั่งพูดคุยอยู่กับ Mister Messenger คุณชยนนท์รักการจนันท์หรือคุณแบงค์ กรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์ในหน้าซื้อขายหน่วยลงทุน Infinity จำกัดนะครับ มาดูการจัดพอร์ตการลงทุนกับ Mister Messenger ครับจะจัดพอร์ตแบ่งตามช่วงอายุหรือว่าดูตามภาวะเศรษฐกิจ จัดพอร์ตอย่างไร หลักในการจัดพอร์ตที่น่าจะเหมาะสำหรับผู้ลงทุนรายย่อยจะต้องเป็นในรูปแบบใดบ้าง ไปติดตามไฮไลท์จากรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองกันได้เลยครับ สวัสดีครับแบงค์ครับ
สวัสดีครับผม
แบงค์ครับเป็น
ครับ
Mister Messenger มานานแค่ไหนแล้ว
สิบสี่ปีครับ
ส่งเอกสารมา สิบสี่ ปีแล้วเหรอ
สิบสี่ปีก็เริ่มต้นนามปากกานี้ครั้งแรกที่เว็บไซต์พันทิป ดอท คอม ในห้องสินธรซึ่งเป็นห้องที่แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการลงทุน
ไม่บอกอย่างนี้จะต้องถามว่าอยู่วินไหน ไม่ได้อยู่วิน
ครับผม
อยู่ที่เว็บไซต์พันทิป ดอท คอม ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
กี่ปีแล้วนะ
สิบสี่ ปี
แล้วเริ่มต้นเข้าไปเขียนได้ยังไงอ่ะ
ก็เริ่มต้นเข้าไปเขียนเพราะอยากรู้เรื่องลงทุน
อ่า
คราวนี้ผมเป็นคนอ่านอย่างเดียวแล้วเหงา
อืม
การเข้าไปตอบในกระทู้พันทิปเนี่ยมันก็คือมีคนมาโต้ตอบเราแล้วเราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
อ๋อมันเริ่มต้นจากการที่แบงค์ชยนนท์เป็นคนขี้เหงานี่เองนะ
<laughs>
อ่านอย่างเดียวไม่ได้ถ่ายทอดไม่มีใครมาตอบโต้ด้วยเนี่ยรู้สึกมันเหงามันคัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งปันกับคนอื่น
ใช่ครับ
รู้สึกดีใช่ไหม
ก็ตอนแรกคือก็ไม่ได้เป็นคนจั่วหัวกระทู้หรือว่าไม่ได้เป็นคนเขียนเอง เป็นคนเข้าไปคอมเมนต์ด้วยกันมากกว่า
ครับ อ๋อเริ่มต้นจากคอมเมนต์ก่อน
ใช่ใช่
ครับ
จนคอมเมนต์ในระดับหนึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันขาดข่าว หรือว่ากระทู้มันแห้งแล้งในข่าวที่เราสนใจ เราก็เลยเหมือนกับว่าก็โพสต์เพื่อเรียกแขก
อืม อ่า
อ่ามันก็เลยกลายเป็นว่าจากคนที่เคยคอมเมนต์ก็มาเป็นผู้โพสต์ พอมาเป็นผู้โพสต์เรื่องข่าวอย่างเดียว
อ่า
พอมันพัฒนาไปเรื่อยพอเรามีมุมมอง
ครับ
ก็เลยพยายามลองย่อยดูลองวิเคราะห์ดูเองบ้างจนมันก็มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม คือเริ่มมีคนตาม
ครับผม
แล้วเราเองก็เริ่มมันด้วย
ใช่
ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ยิ่งทำยิ่งมันนะทำไปทำมาสิบสี่ปีแล้วนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
นะครับแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนที่เราเริ่มทำจนกระทั่งเริ่มมีคนตามมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยครับ
ตัวคนตามเนี่ยเป็นผลพลอยได้ คือตอนที่ตั้งใจทำตอนแรกคือเราอยากรับมุมมองการลงทุนของเราให้มันคมขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็อยากจะมีก๊วนเพื่อนลงทุนด้วยกันนะที่มีความชอบพอเหมือนเหมือนกัน เหมือนกับมีก๊วนจักรยาน มีก๊วนออกกำลังกาย ผมก็อยากจะมีก๊วนเพื่อนลงทุน เพื่อจะช่วยกันหาข้อมูล มันเป็นเรื่องนี้มากกว่า
ทำแล้วมันทำแล้วมีความสุขด้วย
ใช่ใช่ครับ
ได้เพื่อนด้วย
ใช่ครับ
คิดแค่นั้นตอนแรกไม่นึกว่าจะมีคนตามเยอะแยะมากมายขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะ
ครับ
เยอะที่สุดตอนนี้ที่มีคนตามแบงค์นี่สักเท่าไหร่ครับ
อย่างตอนนี้ในแฟนเพจสินธรของ Facebook นะครับ ก็
อืม
น่าจะมีอยู่ราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่น
โอ้
คนนะครับ แล้วก็ถ้าตามใน Twitter เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน คน
ครับ
ถ้าอยู่ใน ไลน์ Official Account ผมเปิดอีกช่องทางหนึ่งก็คือ
ครับ
สื่อสารการลงทุนใกล้ขึ้น เพราะมันตอนนี้เราชอบเล่น
ฮะ
ไลน์ กันมากขึ้นใช่ไหม
ครับ
ก็ใน ไลน์ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน คน ครับผม
คิดว่าเยอะหรือยังเนี่ย
<laughs> ก็ก็น่าจะเยอะนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่
นะ ทั้งที่จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากความรู้สึกที่อยากมีความรู้นะครับอ่านหนังสือแล้วไม่ได้ถ่ายทอดรู้สึกว่ามันไม่สนุกพอได้มีโอกาสถ่ายทอดมีโอกาสเปิดมุมมองแล้วก็มีการโต้ตอบกันเนี่ยสนุกมันแล้วก็อยากได้เพื่อนด้วยเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งว่าการที่มีคนตามพ่อหนุ่มคนนี้เยอะแยะมากมายเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าเป็นผลพลอยได้
ครับ <laughs> ครับผม
แต่รู้สึกดี
ครับผม
ครับทีนี้กลับมานะครับตัวของ point สำคัญที่เรามานั่งคุยกันในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับแบงค์ครับ
ครับ
ถ้าเรารู้แล้วว่าเรามีเงินออมและจำเป็นต้องเอาเงินออมไปลงทุนแล้วอะไรคือความสำคัญของการจัดพอร์ตการลงทุนส่วนบุคคลลงทุนตามใจชอบลงทุนตามใจฉันเนี่ยมันไม่ดีตรงไหน มันไม่ดียังไงทำไมต้องจัดพอร์ตการลงทุนให้เป็นเรื่องเป็นราวด้วยครับแบงค์
ครับผมผมมองอย่างนี้นะครับการจัดพอร์ตมันเป็นเหมือนกับว่าความเสี่ยงของนักลงทุนแต่ละคนเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เหมาะกับกองทุนทุกกอง
แต่ละคนรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันใช่ไหม
ไม่เท่ากันเพราะนั้นมันต้องการสูตรแบบตัดแบบ tailor-made มันเนื่องจากว่าวิชาการลงทุนมันเป็นวิชาที่เราไม่เคยได้รับการสอนจากโรงเรียน
ครับ
แล้วมันก็เป็นวิชาใหม่ในเมืองไทยเพราะนั้นมันยังไม่มีใครเอาหลักคิดเนี้ยบอกว่าการลงทุนมันเป็นเรื่องของการ tailor-made
อืม
เข้ามาจับนะครับแต่ณวันนี้ทุกคนจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่า
มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวมันเป็นเรื่องที่ต้องตอบสนองเป้าหมายทางการเงินของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นมันต้องจัดเฉพาะตัว
ใช่ใช่ครับ ถูกต้อง
มันไปเลียนแบบใครไม่ได้
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เสื้อโหลมันคือเสื้อสูทที่เป็น tailor-made ต้องจัดเฉพาะตัวใช่ไหมครับแต่นิดนึงนะแล้วถ้าเกิดไม่จัดนะก็ชอบหุ้นก็ลงหุ้นชอบตราสารหนี้ก็ลงตราสารหนี้สบายใจดีทำงี้มันไม่ดีตรงไหนแบงค์
อือฮึ อือฮึ ใช่ครับ ประเด็นมันคือแล้วมันไปตอบโจทย์เรื่องเป้าหมายการเงินของเราหรือเปล่า
ประเด็นคือว่าถ้าลงทุนตามใจฉันมันจะตอบโจทย์เป้าหมายในการลงทุนของเราไหม
อืม ครับผม
เออ
ซึ่งมันห้าสิบห้าสิบบางคนมันพอจัดไปบังเอิญบรรลุเป้าหมายได้
เออ
ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่โชคดี
เออ
แต่มันก็มีคนจำนวนหนึ่งครับที่โดดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาที่ผลตอบแทนดีและหวังว่ามันจะดีอย่างนั้น
ครับ
โดยที่ไม่คิดว่าตัวเองจริงๆแล้วรับความเสี่ยงไม่ได้ปรากฏว่ามันก็กลายเป็นสูญเสียเงินก้อนหนึ่งแล้วทำให้เป้าหมายชีวิตของการลงทุนของเขาอ่ะมันไม่ถึง
ลำดับมันต้องกำหนดเป้าหมายก่อนใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
การกำหนดเป้าหมายยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากจะเกษียณอย่างมีความสุขโดยมีเงินใช้ในวันที่เราเกษียณเดือนละประมาณ สามหมื่น
ครับ
เราควรจะต้องมีเงินณวันเกษียณเท่าไหร่
ใช่
อันนี้คือตัวอย่างเป้าหมายใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วค่อยคิดกลับมาว่าถ้าเป้าหมายคือตรงนั้นอยากมีเงินใช้เดือนละ สามหมื่น ในวันที่เกษียณเราต้องมีเงินเท่าไหร่แล้วควรจะต้องลงทุนอย่างไร
ครับ
ในสินทรัพย์ประเภทไหนบ้าง
ครับ
มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแบงค์
ใช่ครับเริ่มต้นคือเป้าหมายอย่างที่สองคือแล้วดูว่าเป้าหมายเป็นไปได้ไหม
อืม
นะครับถ้าเป้าหมายเป็นไปไม่ได้อย่างที่สามคือต้องปรับลดเป้าหมายนะครับ
อืม
อันอันนี้คนไม่ค่อยปรับก็ทำให้พอร์ตการลงทุนน่ะเบี้ยวไปเบี้ยวมา
เป้าหมายอย่างเช่นหนึ่งก็คืออยากมีชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข
อ่าฮะ
ต่อมา
อยากได้เงินใช้เดือนละ ห้าหมื่น บาท
อืม
ปรากฏว่าเงินเดือนณวันนี้เราลองวางแผนดูแล้วปรากฏว่า
ครับ
ห้าหมื่น ไม่ไหว
อืม
อาจจะได้แค่ สี่หมื่น
ครับ
คราวนี้วิธีที่คนส่วนใหญ่ทำคืออาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงของ portfolio
อืม
คือสมมุติว่าเราลงทุนแล้วอยากจะได้สักประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปรากฏว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เราไม่พอใช้ตอนเกษียณ
อืม
ก็เลยเร่งผลตอบแทนจาก ห้า เป็น หก เป็น เจ็ด ซึ่งพอเป็น ห้า เป็น หก เป็น เจ็ด แปลว่าเราต้องลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นใช่ไหมครับพี่
ครับ
พอสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็รับความเสี่ยงมันไม่ได้อะ
อืม
พอรับความเสี่ยงมันไม่ได้ก็แปลว่าแผนเราก็มีแนวโน้มอาจจะพัง
อืม
เพราะนั้นต้องปรับลดเป้าหมายอันนี้เป็นสำคัญด้วยเหมือนกันครับผม
ครับ อันดับหนึ่งตั้งเป้าหมายที่น่าจะใกล้เคียงกับความจริงและมีความเป็นไปได้สูง
ครับ ครับ
จากนั้นจึงมากำหนดพอร์ตการลงทุนการกำหนดพอร์ตลงทุนเนี่ยมันคืออะไร แล้วอะไรคือหลักในการจัดพอร์ตการลงทุนที่ถูกต้องครับ
ก็จัดพอร์ตการลงทุนที่ถูกต้องเนี่ยมีอยู่หลักการหนึ่งที่ทุกคนชอบใช้ครับเขาเรียกว่า
ครับ
Life Stage Portfolio ก็คือจัดตามช่วงอายุ
อืม
ซึ่งผมคิดว่าถ้าใครไม่รู้จัดพอร์ตแบบไหนเริ่มแบบนี้ดีเลยนะครับ
เริ่มเอาตามช่วงอายุ
ครับผมใช้สูตรอย่างนี้เลยครับสูตรง่ายๆคือเอาตัวเลขหนึ่งร้อยลบด้วยอายุปัจจุบันของเราอย่างสมมุติว่าคนเริ่มทำงานอายุที่ยี่สิบห้าไหมครับ
อ่า ครับ
เลขหนึ่งร้อยลบยี่สิบห้าเท่ากับเจ็ดสิบห้า
เหลือเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านี่คือสัดส่วนในการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่เรียกว่ากองทุนหุ้นหรือหุ้น
เอาร้อยลบอายุเรา
ครับผม
ผลลัพธ์ก็คือสัดส่วนในการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง
ใช่ครับ
ถ้าอายุน้อยก็สามารถลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงได้เยอะ
ใช่
ถ้าอายุเยอะก็จะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงได้น้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าอ่าต่อต่อ
อ่าอันนี้ก็จะทำให้พอร์ตวัยทำงานนะครับจะมีสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นสาเหตุที่ทำไมคนวัยทำงานถึงสามารถลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงได้ขนาดสูงก็เพราะว่ามีโอกาสล้มเยอะ
มีโอกาสแก้ตัว
ล้ม อ่าพอล้มไปเสร็จแล้วก็ยังลุกขึ้นมาแล้วทำงานหรือหาเงินได้
เพราะอายุยังน้อยใช่ไหม
เพราะอายุยังน้อยอยู่นะครับเป็นช่วงของการเร่งผลตอบแทนนะครับอ่าเรามาพอสมมติอายุประมาณสักสี่สิบ
อ่า ครับ อ่า
พอร์ตการลงทุนจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนวัยทำงานก็จะเหลือแค่
หกสิบ
หกสิบ
เอาร้อยลบอายุร้อยลบสี่สิบก็เหลือหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสัดส่วนในการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง
ใช่ครับ
รู้สึกว่าจะลดน้อยลงไป
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับช่วงวัยเริ่มต้นทำงาน
ครับผม
ครับ
สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเริ่มใกล้แล้วเริ่มใกล้ที่จะ
ใกล้อะไร
ฮะ
แค่บอกวัยใกล้ฝั่งเหรอยัง
ใกล้ที่จะสู่อิสรภาพ
เฮ้ยสี่สิบ เดี๋ยวนี้ก็ยังหนุ่มอยู่เลย
ใกล้ที่สู่อิสรภาพทางการเงิน
อ๋อ พูดงี้ฟังค่อยดูนี่นะ
เป้าหมายเริ่มชัด
วัยใกล้เข้าสู่อิสรภาพการเงิน
ครับผม
ไม่ใช่วัยใกล้ฝั่ง
ครับผมเพราะฉะนั้นเป้าหมายมันเริ่มชัดเราจะพอรู้ว่ามันเป็นไปได้ไหมเพราะเราเริ่มออมมาแล้วประมาณสิบห้าปีถึงยี่สิบปีใช่ไหมครับ
ครับ อืมอืม
พอรู้ว่าเป้าหมายเริ่มชัดแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นวัยที่จะยังมีค่าใช้จ่ายที่ยังสูงอยู่อย่างผ่อนบ้านผ่อนรถมีลูกใช่ไหมครับการศึกษาบุตรพวกนี้เพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้มันแสดงว่าเป็นกลุ่มคนที่มีแนวโน้มจะต้องมีกระแสเงินสดระหว่างทางออกมาใช้เพราะฉะนั้น
ครับ อืม อ่า ครับ
สินทรัพย์ที่ให้กระแสเงินสดระหว่างทางออกมาได้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่สินทรัพย์เสี่ยง
อืม
มันก็ต้องลดพอร์ตลงมานะครับแต่ว่าไอ้สูตรร้อยลบด้วยอายุเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่วัยเกษียณหน่อยเพราะอย่างเกษียณอายุหกสิบยังพอร์ตการลงทุนยังตั้งสี่สิบเลยเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
สำหรับผมเนี่ยคนที่อายุสี่สิบห้าขึ้นไปนะครับร้อยลบด้วยอายุเนี่ยใช้ไม่ได้ละ
อืม
ต้องอ่าสำหรับผมนะ
ครับ
ผมคิดว่าคนที่อายุตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปพอร์ตการลงทุนควรจะถือสินทรัพย์เสี่ยงแค่ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ถ้าอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไป
ใช่ครับ
ควรจะถือสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นหุ้นเนี่ยไม่ควรเกิน
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ควรเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุน
ใช่ครับ
ก็คือถือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าวัยเริ่มต้นทำงาน
ใช่ครับ
และน้อยกว่าวัยกลางคนด้วย
ใช่
สาเหตุเพราะ
สาเหตุมันเป็นเพราะว่าไอ้ตัวสัดส่วนร้อยลบด้วยอายุเนี่ยมันสัดส่วนมันสูงเกินความเป็นจริงอายุประมาณห้าสิบสมมุตินะไปเกษียณตอนอายุหกสิบเนี่ย
ครับ
สิบปีเนี่ยมันกิน cycle ของเศรษฐกิจใกล้เคียงมากเขาบอกว่าวัฏจักรของเศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดระดับก็คือตั้งแต่ชะลอตัวยันขยายตัวนะมันกินระยะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
เจ็ดถึงสิบ ปี
แต่หลังๆนะ โทษนะ ผมว่าเร็วขึ้นนะ หลังๆผมว่าเร็วขึ้นนะ
ใช่ใช่
ผมผ่านมาหลายรอบแล้วนะ <laughs> ครับ
<laughs> อย่างรอบนี้ก็ตั้งแต่วิกฤตประมาณปี สองพันเก้า อันนี้ก็กินมาเจ็ดปี
เออรู้สึกมันมันเร็วขึ้นนะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสิบปีสิบสองปีด้วยซ้ำไปใช่ไหมหลังๆนี่เร็วขึ้นอ่ะต่อครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นกรอบเนี่ยจะเห็นว่าสมมุติว่าเราเริ่มต้นพอร์ตเสี่ยงตอนอายุ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปจบตอนอายุ หกสิบ พอร์ตเราตอนนั้นเราไม่มีรายได้แล้ว แล้วเราก็จะมีพอร์ตตอนนั้นเป็นพอร์ตสิ้นสุด ปรากฏว่าเศรษฐกิจมันพังพอดี
อืม
แล้วเราดันอยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงที่ค่อนข้างเยอะเกินไป เราไม่มีเวลาแก้ตัวแล้วพี่ยุทธ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ควรจะเสี่ยงเยอะ
เงินช่วงนั้นก็ไม่ได้ทำงานแล้วแถมพอร์ตลงทุนปรากฏว่าตลาดหุ้นช่วงนั้นเนี่ยเซตามเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ด้วยโอ้โหนี่ซ้ำซ้อนเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
โดนไปสองดอกเลยนะ
ใช่ครับ
อันนั้นถือว่าเพราะฉะนั้นก็เลยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็คือควรมีสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงตอนเราอายุเยอะๆเนี่ยให้มันน้อยหน่อย
ครับผม ใช่ครับ
ความเสี่ยงในเรื่องเกี่ยวกับผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงที่จะได้รับจากความผันผวนของตลาดมันก็จะมีน้อยลงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็สรุปก็คือ
โอ้โห ครับ
ถ้าอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ลงมานะครับ ก็คือใช้สัดส่วนคือร้อยลบอายุ
ใช้สูตรร้อย
ใช้สูตรร้อยลบอายุได้ตัวเลขเท่าไหร่
ลบอายุ
นั่นคือสัดส่วนในการลงทุนในกองทุนหุ้นหรือว่าหุ้น
ครับ
ซึ่งเอาไปลงทุนในพวกกองทุนประหยัดภาษี ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนนี้ก็ได้เหมือนกันอย่างพวก แอล ที เอฟอาร์
ครับ
เอ็ม เอฟ นะครับ
แต่ถ้าอายุเกินห้าสิบขึ้นไปใช้สูตรไหนครับ
ก็คือห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยๆลดทีละเปอร์เซ็นต์ตามอายุลงมาเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้เราก็ไม่ควรจะเสี่ยงมากนะครับ ก็ไม่ควรจะเกิน
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ครับผม
ถ้าเกิดอายุหกสิบไปแล้วเนี่ยก็ควรจะมีเงินที่ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นหุ้นเนี่ยประมาณไม่ควรเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็คือควรจะเสี่ยงให้น้อยหน่อยใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้คือหลักการโดยทั่วไปนะครับ
ครับผม
เอาละกลับมาดูนิดหนึ่งนะครับการจัดพอร์ตการลงทุนรูปแบบแรกก็คือจัดตามอายุอายุน้อยลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงได้เยอะอายุเยอะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่น้อยเนี่ยให้มันลดน้อยลงไป
ครับ
อันนี้การจัดตามช่วงอายุ
ครับผม
และมีการจัดพอร์ตการลงทุนโดยใช้หลักการรูปแบบอื่นอีกไหมครับ
มีครับผมก็จัดตามภาวะเศรษฐกิจ
จัดตามภาวะเศรษฐกิจ
ก็ ครับผมแต่ว่าการจัดตามภาวะเศรษฐกิจเนี้ยแปลว่าเงินก้อนนั้นจะเสี่ยงทั้งก้อน ไม่ได้ดูที่ตัวนักลงทุนเป็นหลัก แต่ดูที่เศรษฐกิจเป็นหลัก
ครับ อ่ะขอตัวอย่างหน่อย
อย่างเช่นตอนนี้เศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงขาลง
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าดัชนีหุ้นไทยอาจจะลงได้อีก เพราะนั้นก็ควรจะมีสัดส่วนอยู่ในกองทุนหุ้น หรือสินทรัพย์เสี่ยง หรือว่าอย่างเป็นพวกหุ้นไม่ควรเกินสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ามันดูยังเป็นตลาดที่ผันผวนใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็พอจังหวะสมมตินะครับว่าเศรษฐกิจเริ่มจะกลับมาตลาดหุ้นมันลงมาในระดับที่มูลค่าทางปัจจัยพื้นฐานมันน่าสนใจ
ครับ
เราค่อยเพิ่มสัดส่วนจาก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ห้าสิบถึงหกสิบ ก็คือเศรษฐกิจดีค่อยเพิ่มขนาดสินทรัพย์เสี่ยงเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ลดพอร์ตสินทรัพย์เสี่ยงลงมา
อืม ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดู แต่ว่าวิธีการนี้คือต้องติดตามเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็ต้องมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ต้องพอมีเวลาด้วยเหมือนกันครับผม
ครับ ผมมีมุมแย้งเลยแบงค์
ครับผม
บางตำราเขาบอกว่าเวลาคิดเรื่องการลงทุนเนี่ยต้องให้เป็นชาวสวน
นะฮะ
ต้องคิดสวนกระแสและควรจะอยู่ในฝั่งตรงกันข้ามแบบคนส่วนใหญ่
ครับผม
ถ้าเขาขายให้เราซื้อ
อ่าฮะ
<laughs> ถ้าเขาซื้อให้เราขายให้ทำตัวเป็นชาวสวนไว้
ครับผม ครับ
ทฤษฎีนี้มันใช้ได้กับภาวะแบบนี้ไหม
ก็ได้แต่ประเด็นที่มันน่ากลัวคือว่าไอตอนที่คนส่วนใหญ่คิดอ่ะเราจะไปเดาเอาเองว่านี่คือคนส่วนใหญ่คิด
อืม
บางทีเราก็คือคนส่วนใหญ่
ปัญหาคือเราอะอยู่ฝั่งถูกไหม
ใช่คือถ้ามันเป็นอย่างที่พี่ยุทธว่าจริงๆนะครับคือตอนนี้ตลาดมันเต็มไปด้วยความกลัวจริงๆแล้วเราคือผู้กล้าจริงๆ
ครับ อืม
ผมคิดว่าเราจะได้กำไร
เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราอยู่ฝั่งไหน
ใช่
ฝั่งคนส่วนใหญ่หรือฝั่งคนส่วนน้อย
อย่างณวันนี้ผมมีลูกค้าอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็มีนักลงทุนอยู่จำนวนหนึ่งก็มีฝั่งที่รู้สึกว่าหุ้นยังขึ้นได้อยู่คือถึงแม้เศรษฐกิจแย่นะครับแต่ว่าก็มีคนส่วนหนึ่งก็บอกว่าหุ้นยังขึ้นได้อยู่เศรษฐกิจก็แย่แค่ชั่วคราวเดี๋ยวก็ดี
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าก็จะมีคนอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าเศรษฐกิจแย่อย่างเงี้ยแย่มากๆ
ครับ
แสดงว่ามันอะไรนะมันโทนมันค่อนข้างห้าสิบห้าสิบ
ความเห็นไม่ตรงกัน
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นการซื้อตามอารมณ์อย่างเงี้ยมันเราต้องติดตามตลาดแล้วเราต้องรู้ความเห็นของคนส่วนใหญ่ได้ค่อนข้างแม่น
อืม ถ้าจัดพอร์ตอย่างนี้ดูเหมือนว่าจะยากกว่าวิธีแรกใช่ไหม
นะ ใช่ครับผม
วิธีแรกจัดพอร์ตการลงทุนตามช่วงอายุ
ครับผม
ง่ายหน่อย
ง่ายกว่า
ร้อยลบอายุ
ง่ายดี
ตัวเลขออกมาคือเปอร์เซ็นต์การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง
ครับผม
อายุเกินห้าสิบไปแล้วอย่าถือสินทรัพย์เสี่ยงเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุน
ใช่
ฟังดูมันง่ายกว่ากันเยอะเลยนะ
ใช่ครับง่ายกว่าเยอะเลย
นะแต่ถ้าคิดว่าติดตามเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดและก็มั่นอกมั่นใจในตัวเองเนี่ยจะใช้วิธีที่สองก็ไม่ห้ามกัน
<laughs> ครับ ใช่ครับ
แต่ต้องยอมรับว่าความเสี่ยงมันสูงนะครับ
ครับ
รับได้หรือเปล่า
ครับผมครับผม
นะครับขอบคุณครับแบงค์ครับ
ครับผม
ครับนี่เป็นไฮไลท์จากรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองที่ผมนั่ง talk อยู่กับคุณแบงค์ชยนนท์รักกาญจนันท์หรือ Mr.Messenger กรรมการบริหารบลน.อินฟินิตินะครับเป็นเรื่องการจัดพอร์ตการลงทุนกับ Mr.Messenger นะครับไฮไลท์จากรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองคุณผู้ชมสามารถไปติดตามชมย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเอาละครับเวลาหมดแล้วผมยุทธนากระบวนแสงจะกลับมาใหม่ที่นี่บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นส่วนเสาร์และอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ครับสวัสดีครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน